ครับ
ศักดาก็มีข่าวเจหรือเปล่า ผมคุยกับเจบ่อยมากเลยนะอ่ะคือเจเนี่ยนะครับก็ยังต้องใช้เวลาในการรักษาอีกระยะหนึ่งตอนแรกเขาบอกกี่อาทิตย์นะอันนี้เขาเตรียมเสื้อมาให้เรานะโยนะให้แฟนรายการเรายังมาไม่ถึงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาถึงก็จะจับสลากพวกสมาชิกของฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดทั้งใน
ครับ
YouTube และ Facebook นะครับที่เราฉลองกันตอน หนึ่งแสนโล่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าเสื้อรางวัลเพิ่งจะมานะฮะเจจะส่งมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจก็เล่าให้ฟังเล่าหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาของเขาการบาดเจ็บอีกครั้งของเขานะครับสิ่งที่ดีใจที่สุดเลยนะครับเจบอกว่าเขาเนี่ยมีความสุขอยู่นะแม้จะเจ็บ
อืม
แม้จะทุกข์แต่มีความสุขอ่ะเอางี้ดีกว่า
ครับ อืม ๆ
ทุกข์จากการบาดเจ็บนะครับที่มันเจ็บอีกแล้วคือพุนไปทั้งตัวแล้วเจบอกงี้นะแต่ที่มีความสุขเพราะว่าโอนิกิกับเขาเนี่ยมันมีปฏิกิริยาที่ดีมากโย
ครับ อืม
คือเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยโอนิกิก็จะคุยกับเขาทุกวันนะว่าเฮ้ยยังรออยู่นะยังต้องการอยู่นะ
อืม
ยังมองเห็นเขาอยู่ในทีมอยู่นะไอสถานการณ์ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับที่เขาได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างเนี่ยโอนิกิก็คุยกับเขาดีตลอดนะพยายามบอกชนาธิปบอกว่าชนา
ครับ อืมๆๆ ครับ
เล่นให้เป็นตัวของตัวเองให้ได้โอนิกิต้องการแบบนี้โย
อาๆ ครับ
อ่ะฮะ
ใช่
งั้นเนี่ยเจก็เลยว่าในทุกวันเนี่ยมีทั้งทุกข์และสุขนะครับทุกข์จากการเจ็บที่มันยังไม่หายนะครับแต่สุขก็คือเขาจะมีความสุขในทีมอยู่เออ
ๆ <chuckles> คือคนมีอาการบาดเจ็บนี่มันกังวลไปหมดนะพี่ปู มันเป็นอาชีพของเขา
ครับ
แล้วก็มัน มันเป็นความคาดหวังของแฟนบอลด้วย ถามว่าโอนิกิกังวลไหมอยากได้เจไหมแน่นอน
ครับ
นี่เป็นโค้ชที่ดีนะพี่ปู บางคนเนี่ย
อืม
พอเจ็บ พอนั่งสำรองแล้วโค้ชไม่สนใจนะ โค้ชบางคนน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ตอนนี้
อืม
โอ้โห เหลือเชื่อพี่ปู
ครับเอาเป็นว่าผมว่ายังไงก็ตามเจอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นานกว่าโอนิกิอะ <laughs> เพราะเจมีสัญญาระยะ
ใช่ใช่ผมกำลังจะบอกประโยคนี้แต่ผมว่าผมไม่รู้ว่าโอ้โหโอนิกิคือโอนิกิกังวลอะไรหรือว่าเครียดกว่าเจหรือเปล่าเผลอๆชั่วโมงนี้เจยังมีทุกข์และสุขนะแต่โอนิกิเนี่ยผมว่าหาสุขลำบากชั่วโมงนี้ฟอร์มแบบนี้นะ
เออ อืม เออ อืม อ่าอ่าคือหน้าที่ของเจก็คือว่าเอาให้หายเจ็บแล้วแล้วกลับมานะครับแล้วกลับมาเล่นแล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมให้ได้แต่โอนิกิเนี่ยเขาทีมที่เขามีอยู่ทุกวันเนี่ยเขาต้องทำให้มันกลมกล่อมให้ได้นะฮะถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน
ใช่
Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ